สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าอาจารย์มงคลชัยหกมีนาว่าซั่นพี่น้องเลขเด่นอาจารย์มงคลชัยตัวใดว่าซั่นพี่น้องเด่นเจ็ดกับแปดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เด่นเจ็ดและแปดเพิ่นบอกว่าเน้นเน้นอยู่ที่เลขแปดเนาะพี่น้องเอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของอาจารย์มงคลชัยเนาะพี่น้องเนาะ มักกะค่อยว่ากันคันบ่มักกะผ่านได้เนาะค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอคันเลขหลายแน่ยายไพบ่อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไพเนาะแอดไพเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ตำลาววันที่หกว่าซั่นเพิ่นว่าเป็นหยังวัดติเพิ่นบอกว่าให้รูดบนบนล่างเลยว่าซั่นเก้ามาแน่นอนว่าซั่นอาจารย์ไพบรรเลงเลขแล้วว่าเนาะไผมักแนวทางของแอดไพก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเก้ามาแน่นอนว่าซั่นเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้า อันนี้สูตรสองตัวสูตรนี้เข้าดีเด้พี่น้อง สูตรนี้เข้าดีมากเนาะสำหรับผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นเนาะ สูตรนี้เพิ่นเข้าดีมากสำหรับของแอดไพเนาะค่ะ มากกะจวดจาดได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มักตัวใดก็ค่อยว่ากันเนาะคันบ่มักก็จังผ่านเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางของแอดไพเนาะจ้าเลขเพิ่นก็มีบ่หลายตัวแคปหน้าจอเลยเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางยายไปซีเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นแนวทางยายไปซีเองเนาะอ่ามื้อนี้ยายไปซีเด่นสามกับสี่เนาะจ้าสี่สาม สี่แปด สี่เก้าและสี่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วบาทที่นี่ว่าซั่นพี่น้องบาทที่หยังบาทที่ สามตัวเก้าเจ็ดสามพะนาสำหรับแนวทางของยายไปซีเนาะค่ะพี่น้องบาทชุดเลขวินอยู่ที่อ่า หนึ่งอ่าสี่สามหนึ่งเจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะ เลขวินยายไปซีเนาะพี่น้องเนาะไปมักกะว่ากันไปตามสูตรคันบ่มักกะผ่านได้เนาะค่ะ มักตัวใดก็ค่อยว่ากันคันบ่มักก็จั่งผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เว้าหลายเดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าเลขเจ้าของเว้าดูเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกตำรามื้อนี้เด่นเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนะคะเน้นเก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งว่าซั่นเนาะสำหรับแนวทางของ แอดฟินิกเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มลำชีว่าซั่นหนุ่มลำชีมื้อนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่นที่สุดก็คือเด่นน่าจะเด่นแปดเนาะแปดเก้า แปดศูนย์ แปดสามอ่าแปดสี่ แปดเจ็ดเนาะค่ะ แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าสาม แปดเก้าสี่และแปดเก้าเจ็ดสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะมักก็ค่อยว่ากันคันบ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มักกะจวดจาดคันบ่มักกะผ่านเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องเป็นแนวทางผู้ใดเนาะว่าซั่นเป็นแนวทางของอันอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อเก่าเงินเก่าทองเนาะมื้อนี้เด่นเด่นศูนย์กับเก้าว่าซั่น มื้อนี้เพิ่นเด่นศูนย์กับเก้าเพิ่นบอกว่าอยู่ที่ฟันเก้าว่าซั่นพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าฟันเก้าเนาะค่ะ มีเอ่อฟันศูนย์บ่นะพี่น้องฟันเก้าว่าซั่นฟันศูนย์เนาะค่ะอ่าสามเก้าศูนย์อ่าศูนย์สาม สี่เก้า ศูนย์สี่ สาอ่าเก้าศูนย์สามและเก้าศูนย์สี่สำหรับแนวทางของเก่าเงินเก่าทองเนาะพี่น้องเนาะ ไผมักแนวทางเก่าเงินเก่าทองก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ยายแพยายไพเป็นเพียงแค่ผู้ทำแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ว่าไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะมักก็ค่อยจวดจาดคันบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางไพ่ตาเทพเนาะไพ่ตาเทพบอกว่าเด่นหกกับสองนะคะหกหนึ่ง สองสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสอง สี่หนึ่งสามและสี่หก หนึ่งนะคะสำหรับแนวทางอ่าไพ่ตาเทพเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอัน เป็นแนวทางของ เอส เค อี เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอส เค อี บอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอส เค อี ให้มาเพิ่นบอกว่าเด่นบนล่างวันนี้อยู่ที่เจ็ดกับเก้าว่าซั่นพี่น้องสิมักเจ็ดหรือสิมักเก้าก็พิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางเด่นมาได้บนล่างของ เอส เค อี เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งบัตรที่นี่เป็นแนวทางของอันคนใบหวยว่าซั่นพี่น้องจ้าคนใบหวยเด่นอยู่ที่แปดพะนะมื้อนี้เพิ่นเด่นแปดเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าแปดสาม แปดสี่ ห้าสี่ แปดสามว่าซั่นแนวทางของอัน เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องมักตัวใดก็ว่ากันไปตัวนั้นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าหวยคนคนนครถมว่าซั่นเลขเด่นเพิ่นอยู่เด่นเก้าเนาะเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปด สองหนึ่ง แปดสองและแปดหนึ่งนะคะ มักตัวใดก็ว่ากันไปนอนเด้อพี่น้องเอ้ย ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ มักอาจารย์ท่านใดก็ช่วยก็จวดจาดอาจารย์ท่านนั้นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นเนาะแอดนั่นเราบอกว่าจังซี่ล่ะแอดนั่นเราให้มาเราบอกว่าเลขเด่นบนงวดนี้เนาะจ้ะเด่นบนอยู่ที่สองหก สองเจ็ด สองแปด แปดหก เก้าหก ศูนย์หกและหนึ่งหกเนาะจ้ะข้างล่างเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เก้าสี่ ศูนย์สี่และหนึ่งสี่ แอดนั่นเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้มาแล้วค่ะเพิ่นหยุดไปสองมื้อเนาะ หยุดไปสองวันเนาะค่ะหยุดไปสองงวดมาเบิ่งค่ะงวดนี้เด่นหนึ่งกับสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก อ่าสองสี่ สองห้าและสองหกเนาะพี่น้องหนุ่มสุพรรณตำลาวมื้อนี้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ็ดอ่าเซียนพยัคฆ์เนาะค่ะเซียนพยัคฆ์มหาเฮงตำลาวมื้อนี้มีรูดสองว่าซั่นสองสี่ สองห้า สองเจ็ดและสองแปดมักสองหยังกระจวดจาดน้ำเพิ่นใดว่าซั่น เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดหมีเนาะ มื้อนี้ยายพยักบอกว่าแอดบักฮัมหน่อยเพิ่นบ่มาเนาะ มื้อนี้แอดหมีเราเด่นอยู่ที่แปดเด้อพี่น้องผู้ใดมักแปดกระจวดอ่ะชุดวินอยู่ที่เพิ่นเน้นอยู่ที่แปดสอง แปดเจ็ด แปดแปด สองเจ็ด นะคะแล้วก็สองแปดเจ็ดสำหรับแนวทางของแอดหมีเนาะพี่น้องเนาะตำราวันนี้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเออเอ้ยเบิ่งงามบ่ สั่งมาใหม่ อันนี้เป็นแนวทางของหัวเอ่อคนไทยหัวใจสิงเนาะพี่น้องเลขเด่นงวดที่แล้วเขาเขาเก่าเนาะจ้างวดนี้เก้าศูนย์สี่ว่าซั่นมาตัวใดตัวหนึ่งแต่ว่าอ่าแนวทางของแอดบักหำน้อยเด้อพี่น้องแอดบักหำน้อยเพิ่นให้มาเพิ่นเด่นเก่าเนาะจ้ะเพิ่นให้มาตัวเน้นอยู่ที่เอ่อเก้าสามกับเก้าห้านะคะพี่น้องเก้าห้ายายไผว่าเก้าห้าสิมาคือเก่าบ่พี่น้องผู้ใดมักเก้าห้ากะพิจารณานำเพิ่นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนายเนาะแอดนายบอกว่างวดนี้เด่นเก้าเก่าคือกันอ่าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเก้าเน้นอยู่ที่เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์นกกระห้องเนาะพี่น้องเนาะเอาชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของแอดนายเนาะค่ะ แอดบักคำหน่อยยายไพ่บอกแล้วเด้อเพิ่นเด่นเก่าเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ
บ่อยากให้เพิ่นรู้
อันนี้เป็นแนวทางของเสือสังฟ้าเนาะพี่น้องเน้นหาแปดกับศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดว่าซั่นพี่น้องเอา ชุดเต็มเพิ่นเก็บน่าจะอันนี้ชุดเน้นแล้วบ่พี่น้องเน้นแล้วเนาะเสือสังฟ้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดรัชนกเด่นเก่ามื้อนี้เก่ามาแห้งระวังเก่าหาตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะพี่น้องนะเด่นเก่าร่องสามว่าซั่น อ่า เก้าสามสองเนาะจ้าสามตัวมีเม็ดเดียวเขียนๆบัดนี้เก้าสามสามเก้าสามสองสองสามสองสองอ่าสองเก้าเก้าสองและเก้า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 สามสองเลขสี่ตัวเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแนวทางของผู้ใดแนวทางของแอดสมเนาะเลขเด่นเด่นบนล่างเนาะจ้าแปดกับเก้าวิ่งมือนี้ระวังให้ยินแต่ก็เจ้าว่าระวังเก้าหาตัวเก่าเด้อพะนะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้งวดที่แล้วเข้าสามตัวเด้อพี่น้องสำหรับแนวทางแอดลูกสายน้ำเนาะจ้าสี่เก้าสองนะคะเพิ่นเด่นสองเก้าสองเก้าสามศูนย์สองและศูนย์สาม อ่าสามตัวเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาแล้วค่ะพี่น้องสูตรนี้กันผู้ใดมีตัวยืนแต่ว่าเพิ่นไม่มีเก้าได้พี่น้องมีสามหกสองห้าศูนย์หนึ่งสี่เนาะค่ะ แนวทางของอาจารย์เสน่ห์เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง สูตรนี้เด่นหลักหน่วยหลักหน่วยบนล่างเนาะแปดศูนย์สองนะคะงวดที่แล้วงวดที่แล้วรุดได้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าอันนี้อาจารย์ อาจารย์ยังก็ จำซื้อเพิ่นบ่ได้เนาะแต่ว่าตำไทยเพิ่นขอมาดีดีเอาเด่นหนึ่งเอ่อเด่นศูนย์และสองศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหกสองสามสองหกและสามอ่าสามหกสามโตแคปหน้าจอสำหรับแนวทางเพิ่นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอาแคปหน้าจอเลยอันนี้แนวทางของนักคำนวณบ้านนอกตำลาวตำไทยมีได้อพี่น้องแต่ว่าอยู่ช่องยายไพ่อยู่ช่องยายไพ่ซีชาแนลจะลงให้คลิปต่อไปเลยเนาะพี่น้องอันนี้เป็นตำลาวของแนวทางของนักคำนวณบ้านนอกเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดวราพรหรือว่าแอดการ์ตูนเนาะพี่น้องเด่นเก้าและศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองและศูนย์สามไปกลับ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนิโรธเพิ่นบอกว่าจวดหาเลยงวดนี้ว่าสั้นห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด เก้าเจ็ดและเก้าแปดแนวทางของแอดนิโรธเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนปอซี คนปอซีตามเล่าคนปอซีห้าสาม สามเก้า เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดและศูนย์เจ็ดสามตัวและสี่ตัวเพิ่นแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของคนปอซีเนาะ แนวทางของคนปอซีพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของผู้เฒ่าเมืองอุบลผู้เฒ่าเมืองอุบลมื้อนี้ฟันแปดได้พี่น้องสามแปดเจ็ด สองแปดเจ็ด ห้าศูนย์หนึ่งเอ่อหนึ่งศูนย์แปด สองตัวเพิ่นศูนย์หนึ่ง แปดเจ็ด หนึ่งหกและสองแปดผู้เฒ่าเมืองอุบลเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเวนแอดเวนบอกว่ามื้อนี้ฟันเก่า เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าเก้า สี่ศูนย์ เก้าเก้า เก้าเก้า สี่ศูนย์ สี่เก้าผู้ใดมักแนวทางของแอดเวนเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดเตเนาะ แอดเตงวดที่แล้วเข้าแต่หนึ่งเพิ่นเพิ่นฟันหนึ่งหาเพิ่นฟันสี่หนึ่ง มาหนึ่งหาเนาะจ้างวดนี้แปดกับหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดเตเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรที่เพิ่นเข้าเก้าหาเนาะสี่คู่มาได้บนล่างงวดที่แล้วเข้าเก้าห้างวดนี้เก้าห้า เก้าหก ศูนย์ห้าและศูนย์หกระวังเก้าห้าได้อพี่น้องย่านมาตัวเก่าอยู่เนาะค่ะผู้ใดมักก็พิจารณานำเพิ่นได้เด้อ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคอคนค้นสูตรนะคะพี่น้องคะสามตัวแคปหน้าจอ เลขวินเพิ่นก็มีเนาะผู้ใดมักสามตัวก็แคปหน้าจอเลย มื้อนี้ให้มาเอ่อเช้าแหน่อยู่เด้พี่น้อง ผู้ใดมักก็พิจารณานำเพิ่นเด้อค่ะ ต่อไปเลยจ้า อาจารย์กรกาฬสินธุ์รูดสามมื้อนี้ฟันสามเพิ่นบอกว่าสามหนึ่งสามสองสามสี่สามห้าและสามหกว่าซั่นผู้ใดมักเอ่อแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เพิ่นก็เข้าดีเด้นะพี่น้องเลขวิ่งเพิ่นนะคะ พี่น้องคะต่อไปเลยจ้าพี่น้องมีซ้ำนี่แหละเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า